สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว สุรินทร์ชาว YouTube กันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับผม มาดูสระนะครับผมสระเพิ่งขุดใหม่ได้ประมาณแปดเดือนนะครับผมสระแปดเดือนนะครับผม เป็นสระตัวนี้นะครับผมเป็นสระตัว L นะครับผมเป็นสระตัว L นะครับผม นี้เราจะพาทุกคนเดินไปดูสระตัว L กันนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับเข้ามาข้างในแล้วนะครับผม เป็นสระตัว L อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ สระตัวนี้ความลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตร เอ้ยขออภัยครับ ความลึกอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับผม ความลึกห้าเมตร กว้างสี่เมตรนะครับผมสระตัวนี้นะครับ สระตัวนี้เป็นสระที่ขุดเอาดินไปถมนะครับผมทำเป็นเนินตรงนู้นนะครับผม ทำเป็นเนินนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเดินดูรอบๆสระเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็เพิ่ง ล้อมรั้วนะครับผมล้อมรั้วลวดนะครับ เสารั้วไว้นะครับผม ที่มาถ่ายนะครับผม นี่ครับทางเดินก็แต่ก่อนอันนี้มันทรุดลงไปครับผมน้ำมันกัดเซาะนะครับผม นี่ครับ น้ำกัดเซาะนะครับผม มันใหญ่ครับ อุ้ย ต้นข้าวครับสวยงามครับผม เดี๋ยวไม่กี่เดือนไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม นี่ครับทุ่งนาครับผมนี่เป็นเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมในบริเวณนี้นะครับผมเป็นเป็นที่นาสองไร่นะครับผม ขุดสระแล้วไร่หนึ่งนะครับผมก็เหลืออีกไร่หนึ่งนะครับ ไว้ทำเป็นแหล่งที่พักนะครับผมที่พักอาศัยนะครับผมอันนี้จะเป็นเบิร์มนะครับ เบิร์มก็เริ่มลงไปข้างล่างหมดแล้วนะครับผม นี่ครับ ต้นข้าวสวยงามมากเลยนะครับผม ขุดตรงนี้นะครับ ไปถมตรงนั้นสามร้อยรถนะครับผม สองชั้นนะครับ ชั้นละสามร้อยก็เป็นหกร้อยนะครับผมหกร้อยคันหกร้อยดินหกร้อยกองนะครับผม แล้วก็ถมรอบสองนะครับ อีกสองร้อยเที่ยวนะครับผม นี่ครับ ใช้รถทีมงานเราเองเลยนะครับผมในการถมนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เอารถทีมมาขุดนะครับผมเอารถอีกทีมหนึ่งนะครับ รถในหน้านะครับผม รถในหน้ามาทำนะครับ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เริ่มเซาะลงข้างล่างหมดแล้วนะครับผม นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นทางคันนานะครับผมคันนาเดิน เดินไปดูข้าวดูอะไรนะครับผม ข้าวค่อนข้างสวยนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนถึงช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวถ่าย รถเกี่ยวให้ดูนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานขุดดินนะครับ เลยไม่ค่อยได้ถ่าย อันนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะครับผม คลิปแรกของช่องเลยนะครับผมถือว่าเปิดช่องเลยนะครับ อันนี้เดินไม่ค่อยได้ครับ มันมี เศษ กิ่งไม้นะครับผมต้นไม้ที่ล้มนะครับ อันนั้นเป็นโคกหนองนานะครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้เสร็จก่อน อี พี หนึ่งนะครับ แล้ว อี พี สองเราจะไปถ่ายโคกหนองนาตรงนั้นนะครับผม นี่ครับตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับค่อนข้างสวยเลยครับผมสระตัวนี้นะครับ ถ้ามองจากมุมก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับผมมองตรงนี้ก็จะเป็นตัว L นะครับ นี่ครับตัวนี้ เพิ่งปล่อยปลาตอนเดือน เดือนอย่างวะ ประมาณ สองสองเดือนสามเดือนก่อนนะครับผมเพิ่งเพิ่งปล่อยไปได้นะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ครับค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับผม สระตัวนี้นะครับผม สวยมากนะครับผม นี่ครับเป็นเป็นอย่างนี้นะครับผม สวยสวยเลยทีเดียวนะครับผมก็ ช่องโบตั๋นมิตรภาพสายจกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโบตั๋นมิตรภาพสายจกด้วยนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ